สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูผัดผักบุ้งบ้านกับน้ำพริกกะปินะคะ วันนี้สองเมนูกันเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานไปขายรถแล้วไม่รุ่งนะคะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวกันต่อนะคะ เริ่มจากน้ำพริกกะปิก่อนนะคะ ก็เริ่มตำกุ้งแห้งกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นกุ้งแห้งตัวโตๆกันเลยนะคะ ตำกุ้งแห้งให้ หยาบๆนะคะ พอหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกลงไป แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมไม่ต้องใส่มากนะคะ เดี๋ยวมันจะฉุนนะคะ ตำให้พอ แตกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่กะปิลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บประมาณสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ตำไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิสูตรง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ซอยหอมแดงลงไปนะคะ อันนี้ซอยมือกันเลยนะคะ เราจะไม่ซอยทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยของหอมแดงก็จะออกไปหมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะ เขาเรียกว่า บดบดนะคะ ตำให้มันพอแตกนะคะ เพื่อให้ความหอมของหอมเนี่ยมันออกมานะคะ หลังจากนั้นก็บีบมะนาวใส่นะคะ อันนี้เป็นมะนาวแป้นนะคะ น้ำก็จะเยอะนะคะ อันนี้ใช้ประมาณสามลูกนะคะ หรือประมาณหกช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ใครที่ชอบหวานมาก เปรี้ยวมาก ก็ชิมรสดูก่อนนะคะ ปรับตามสับปรับตามสัดส่วนกันเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกกะปินะคะ กุ้งแห้งแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความเผ็ดที่เยอะกว่าพริกขี้หนูธรรมดานะคะ พริกขี้หนูสวนเวลาทำจะไม่หมิ่นเขียวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผัดผักบุ้งบ้านนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งบ้านนะคะ ที่แบบอยู่ในหนองคลองบึงนะคะ อันนี้เนาะ นี่ตั้งน้ำมันนะคะ ให้ร้อนนะคะ ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งบ้านนะคะ ผักบุ้งบ้านมันจะมีความเหนียวน้อยกว่าผักบุ้งจีนนะคะ เวลาทำมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบมากกว่านะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้เนาะ อ่า อันนี้ที่ทำให้ดูนะคะ เป็นผักบุ้งบ้านนะคะ ผักบุ้งบ้านเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็มีน้ำมันหอย เต้าเจี้ยว น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดผักบุ้งบ้านเนี่ย คือจะต้องผัดให้ค่อนข้างสุกนะคะ เพราะว่าถ้าผัดไม่สุกอะค่ะ ยางมันจะออกแล้วมันก็จะมีรสชาติฝาดไม่อร่อยนะคะ แต่ถ้าเราผัดให้สุกทั่วกันนะคะ เนาะ อาจจะต้องผัดใช้เวลามากกว่าผักบุ้งจีนนิดนึงนะคะ ก็จะหวาน กรอบแล้วก็อร่อยนะคะ อันนี้เนาะ ข้อแตกต่างระหว่างผักบุ้งบ้านกับผักบุ้งจีนนะคะ คือยิ่งสุกก็คือยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งมีความหวานของผักบุ้งออกมาค่ะ ทานกับน้ำพริกแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มนิดๆ อร่อยมากๆค่ะ นี่นะคะ ก็คือผัดผักบุ้งบ้านแบบง่ายๆเลยนะคะ ทานกับน้ำพริกแสนอร่อยนะคะ บวกข้าวสวยร้อนๆนะคะ แบบอืม ฟินสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ อาหารปักษ์ใต้บ้านเรานะคะ เนาะ อยู่แบบบ้านๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี เพราะอาหารทุกเมนูของเรานะคะ ไม่ใช้ผงชูรสนะคะ เนาะ อ่า ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ลองปรับสูตรตามชอบนะคะ นี่หลังจากสุกได้ที่นะคะ ก็จัดใส่จานนะคะ จะสังเกตว่ามันจะเป็นสีเขียวทั่วทุกก้านนะคะ ไม่เป็นสีดำนะคะ ถ้ามันผัดสุกโดยทั่วกันแล้วนะคะ อันนี้เนาะเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ในการผัดนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ทานกับน้ำพริกนะคะ คือแบบ อืม เข้ากันมากๆเลยค่ะ นี่ผัดผักบุ้งบ้านนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิสูตรเด็ด วันนี้เราใช้กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ คือแบบ โอ้โห อร่อยมากๆ เมนูนี้ไม่ขอแบ่งใครเลยนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะ กับเมนูอาหารที่มีมาฝากกันทุกๆวันค่ะ